ดังนี้จบเก่ง ในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาอันว่ามหาชนกับด้วยญาติทั้งหลายของโจรผู้เป็นโสดาบันนอกนี้บรรลุแล้วซึ่งโสดาปัตติผลดังนี้แล อันว่าเรื่องแห่งโจรผู้ทำลายซึ่งปมจบแล้ว อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าอุทายีอันข้าพเจ้าจะกล่าวอันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งพระเถระชื่อว่าอุทายีตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า ยาวชีวัมปิเจพาโลดังนี้เป็นต้นตั้งแต่นี้ไปเป็นประโยคเก่ง ได้ยินว่าอันว่าพระเถระชื่อว่าอุทายีนั้นครั้นเมื่อพระเถระผู้ใหญ่ทั้งหลายหลีกไปแล้วสู่โรมเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรมนั่งแล้วบนธรรมาสน์ครั้งนั้นในวันหนึ่งอันว่าภิกษุผู้จรมาทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งพระเถระชื่ออุทายีนั้น สำคัญอยู่ว่าอันว่าภิกษุนี้เป็นพระมหาเถระผู้มีสุตตะมากจักเป็นดังนี้ถามแล้วซึ่งปัญหา อันประกอบพร้อมเฉพาะแล้วด้วยธรรมมีขันธ์เป็นต้นที่เตียนแล้วซึ่งพระเถระ ชื่อว่าอุทายีนั้นผู้ไม่รู้อยู่ซึ่งอะไรอะไรว่าอันว่าพระเถระนั่นคืออันว่าใคร อยู่ในวิหารแห่งเดียวกันกับด้วยพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่รู้ซึ่งธรรมแม้สักว่าขันธ์และธาตุและอายตนะดังนี้ กราบทูลแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นแก่พระตถาคต